เมด ulti แล้วโยเอ้ยโลมัน ulti แล้ว หมดแล้วโยมันหมด
เฮ้ยไอ้ลูกแข็ง
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเล่น Murad นะครับผมใน rank สูงนะก็ตอนนี้ก็เล่นประมาณ100กว่าดาวนะครับผมแล้วก็เกมนี้ผมกดมากับกอเลียสนะครับก็เจอประมาณ 110 120 ดาวนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเปิดฮีโร่เป็น Florentino นะครับซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่า Florentino เนี่ยคือใครนะครับ Florentino ก็คือมาร์กนะครับผม Florentino เม็ดส้มนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยเราเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นไอรีนะครับผมแต่ไอรีเนี่ยผมเพิ่งทำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา Murad แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นการเดินเกมของไอรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นการ draft ตัวกันนะครับผมโอเคอย่างแรกเนี่ยถ้าเราดูการ draft ตัวนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ย offlane เนี่ยโอกาสที่จะเป็น Florentino สูงมากนะครับผมแล้วก็มียุ้ยแล้วก็มีเอลสูนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัว poke นะครับแล้วก็ตัวที่สามารถสู้กับฟอร์เรนได้แล้วก็สู้กับยุ้ยแล้วก็เอลสูได้นะครับก็คือ Murad นะครับผมเกมนี้ผมก็เลยเลือก draft เป็น Murad นะครับ
ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% add ไลน์ @MeloTopUp นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆ อีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับตัวที่สามารถขัดเราก็จะเป็น ulti ของกิลเดอร์แล้วก็ดอกของฟอร์เรนนะครับผมแล้วก็ ulti ของยุ้ยนะที่สามารถขัดจังหวะเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะปาดเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราควรปาดจังหวะไหนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราควรดูของฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับแล้วก็พลังแฝงหรือว่า item นะครับเราจะได้รู้ว่าเราควรเล่นยังไงนะครับ เวลหนึ่งเนี่ยถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยฟอร์เรนนะครับผมมันแพ้ Murad นะ ถ้าเราดูจากของตอนนี้จะเห็นว่า Florentino เนี่ยเขาออกดาบมานะครับแล้วผมก็รู้แล้วว่าเขาออกดาบมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะออกดาบนะเพราะว่าเวลหนึ่งเนี่ยถ้าเรา trade ดีๆเนี่ยเราสามารถสู้กับฟอร์เรนได้นะครับแต่เราต้อง trade ดีๆนะอันนี้ก็อยู่ที่เชิงนะครับเราก็จะรีบเคลียร์ creep เลยนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่าเราก็ skill หนึ่งไปเพื่อต่อเลือดเขานะจะเห็นว่าเขาก็รีบเคลียร์ creep เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กลัวเราเลยนะพอเราเวล2ก่อนนะครับเขาก็หนีนะแล้วก็พยายามรีบเคลียร์ creep นะครับพยายามรีบเคลียร์ creep ให้เร็วๆเลยนะตอนนี้พอเราเคลียร์ creep เสร็จก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกคลิปเลยเราก็จะพยายามเอามังกรนะครับการที่เราเอามังกรเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า rank ระดับนี้เขาไม่ปล่อยง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บ skill แล้วก็จังหวะลาดมังกรนะครับและจังหวะนี้ฟอร์เรนผมไม่แน่ใจว่า flick ulti เอ้ยไม่ใช่ flick ดอกหรือเปล่านะครับแต่เหมือนจะ flick นะเราก็เลยต้องรีบหนีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขา flick นะช็อตนี้ผมก็เลยต้องวิบวับไปวิบวับมานะครับตอนนี้เราก็พยายามหนีนะเราเสียเชิงไปแล้วนะครับเพราะว่าเขา flick ตอนนี้เราก็พยายามกลับป้อมให้ได้นะครับจะเห็นว่าผมก็กลับป้อมได้แล้วเขาไล่เราไม่ทันแล้วนะแล้วระหว่างนี้เราจะเห็นว่าป่าเราเนี่ยจบล่างนะครับแล้วเราก็เก็บเลือดแล้วเรามีเลือดแล้วเราก็ขอแท็กป่านิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้จะเห็นว่าป่าเรามาล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน rank ระดับนี้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าป่าจบเลนไหนแล้วก็ควร save นาทีไหนนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยจะ save นะแล้วเราตอนนี้ก็จะเวล4นะครับเราควรรีบเคลียร์ wave นี้เพื่อไปเติมมังกรนะครับผมก็จะรีบเคลียร์นะแต่จริงๆช็อตนี้ผมรู้ว่าฟอร์เรนอยู่ขวาอยู่แล้วนะครับผมเราก็เลยตอดไปนะแล้วเราก็ skill ออกมาเลยนะครับพอเราตอดแล้วเราเห็นเลือดเขาครึ่งหลอดนะครับผมก็อยากเล่นต่อนะแต่ถ้าเราดูจากสัญลักษณ์ของทีมนะครับทีมจะติ๊กว่ารวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเล่นกับทีมนะถ้าเราไปโซโล่ฟอร์เรนเนี่ยโอกาสตายน้อยนะครับแล้วก็ rank สูงๆเนี่ยเขาจะโฟกัสมังกรกันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับจังหวะนี้เราก็เลยต้องรีบมาเติมเพื่อนนะตอนนี้เราจะเห็นว่าหยานเนี่ยพยายาม ไล่เพื่อจะเอามังกรนะครับแล้วเราก็เห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไล่ละฝั่งตรงข้าม skill ไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็คีล่ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้อง skill ไล่คีล่าก่อนนะครับแล้วก็พยายามโฟกัสมังกรเห็นไหมครับผมในระดับ rank สูงๆเนี่ยเขาจะโฟกัสมังกรเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับคือมันสำคัญนะถ้าเราได้มังกรเนี่ยเราก็จะฟาร์มเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำไม่ว่าจะเป็น rank สูงหรือ rank น้อยเนี่ยก็ควรโฟกัสมังกรหรือว่าโฟกัส object นะครับตอนนี้พอเราได้มังกรเสร็จเราดูตรง minimap จะเห็นว่าฟอร์เรนโผล่ตรง buff แดงนะครับเราก็เลยต้องหนีนะพอฟอร์เรนไล่เรานะครับผมเราก็ต้องกลับไปที่เดิมนะเราพยายามตอดเรื่อยๆนะครับผมเราจะสู้ตรงๆไม่ได้นะครับตัวเราไม่สามารถสู้ฟอร์เรนตรงๆได้จังหวะนี้จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยอยู่ล่างนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ล่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเปิด map ให้เพื่อนอย่างนี้เห็นไหมครับผมก็จะเปิด map ให้เพื่อนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับถ้าเราทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยเราก็ต้องเปิด map ให้เพื่อนเล่นง่ายจังหวะนี้ผมก็เล่นเชิงกับฟอร์เรนไปนะครับเพราะว่าป่าเรามาเติมนะแล้วก็ skill ไปนะครับผมแล้วช็อตนี้ป่าเราก็ ulti kill ได้นะครับก็มาแล้ว kill แรกของทีมนะครับพอฟอร์เรนตายนะครับผมเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมผมก็จะพยายามฟาร์มไปนะครับตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็รีนะ ก็คือง่ายๆนะครับผมเวลาเราเจอฟอร์เรนเนี่ยเรา skill ตอดออกตอดออกนะเราสู้ตรงๆเนี่ยเราไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องตอดออกเพื่อแบบป่วนแนวหลังนะไม่ว่าจะเป็นยุ้ยหรือว่าเอลสูนะครับเราก็ควรตอดออกนะจริงๆเราควรตอดแล้วก็ออกทุกตัวนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลือดน้อยจริงๆนะครับผมโอเคพอเรากลับเลนเติมเลือดอะไรเสร็จนะครับเราก็รีบพยายามเคลียร์เลนเลยนะครับผมเคลียร์เลนแล้วก็ เวลาว่างก็คือเอามังกรเล็กนะครับผมจะเห็นว่าถ้าเราไปเติมบนเนี่ยมันไม่ทันอยู่ละนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้จะเข้านาทีที่4แล้วนะถ้าเราเสีย wave แล้วก็โดนคัดเนี่ยอาจจะเสียป้อมได้นะครับตอนนี้เราก็พยายาม เคลียร์ wave แล้วก็เดินนะครับเปิด map ให้เพื่อนๆเห็นไหมผมก็จะพยายามดูตรงกลางแม่น้ำให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็พอ creep มาเนี่ยเราก็จะพยายามทิ้งร่างเงาไว้ในป้อมนะพอทิ้งร่างเงาปุ๊บเราก็จะรีบออกมาเคลียร์นะครับแต่จังหวะนี้จะเห็นว่าผมเคลียร์ไม่ได้นะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาลำช่ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์เรนเม็ดส้มเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราก็เลย จะไม่ประมาทสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะต่อแล้วก็ออกแล้วก็ป่วนให้ฟอร์เรนอยู่กับเราให้นานที่สุดนะครับไม่ให้ฟอร์เรนไปเติมเพื่อนนั่นเองนะพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเราก็พยายามไปเคลียร์กลางด้วยเคลียร์ล่างด้วยนะจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเพื่อน fight กันนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไปรีบเคลียร์กลางเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมารีบมากดดันนะครับเราก็จะเสียป้อมกลางผมก็เลยต้องรีบมาเคลียร์กลางนะครับแล้วก็พอเห็นว่าเพื่อนเรามารับเลนกลางทันเนี่ยเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็มาเคลียร์เลนล่างนะครับเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคือเรา fight ตรงๆไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพยายามแบบเรียกให้ฝั่งตรงข้ามมาพอฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์เลนแล้วเราเติมก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสจะเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ถ้าเรารู้จัก minimap จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยอยู่ตรงกลางแม่น้ำแล้วก็เลือดครึ่งหลอดนะแล้วผมรู้ว่าเขาอยู่ตรง buff ฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นเขา skill ไปแล้วเราก็เลย flick ไปแล้วก็เอานะครับผมแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ kill นะและผมก็อยากกลับเงานะครับผมไม่รู้ว่าฟอร์เรนดักนะครับก็เลยเรียบร้อยนะครับตอนแรกเราคิดว่า mage ตัวเดียวแล้วช็อตนี้เราก็แตกเลยนะจริงๆช็อตนี้เราพลาดนะครับจริงๆถ้าเราเดินกลับหรือว่ารอ skill หนึ่งแล้วค่อยเดินไปให้ชัวร์เนี่ยก็จะไม่ตายนะครับแต่ช็อตนี้ผมประมาทเองนะและพอจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรน flick แล้วนะครับช็อตเมื่อกี้เราก็ต้องบอกเพื่อนนะว่าฟอร์เรนเนี่ย flick 7 นาทีนะครับเพื่อนเราจะได้มีข้อมูลในการเล่นนะระหว่างที่เราตายก็เราก็ดูเพื่อนไปว่าเพื่อนเราเล่นยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะตอนนี้จะเห็นว่าเราเกิดแล้วจะเห็นว่าป่าเนี่ยอยู่เลนล่างนะครับแล้วก็เลนบนเนี่ยป้อมแตกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรีบไปเคลียร์ล่างก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไปเลนบนเลยแล้วป่าเรารอรับล่างเนี่ยป่าเราก็จะไม่ได้ฟาร์มนะจะทำให้ป่าเรา gank ยากนะครับเราก็เลยต้องมารับเลนแทนป่านะจริงๆในจังหวะนี้ผม call กับป่าด้วยส่วนหนึ่งนะครับเลยมาเคลียร์เลนล่างให้นะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จก็เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนต้นเกมเลยแล้วก็ทิ้งเงาไว้แล้วก็ไปเคลียร์กลางให้เพื่อนนะครับแล้วก็แบบพยายามปาดปุ๊บแล้วก็ออกเห็นไหมแล้วก็จะต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมพอเราเคลียร์กลางไม่ได้แล้วเราก็มารีบเคลียร์ล่างต่อนะครับแล้วก็เคลียร์เหมือนเดิมเลยนะครับจะเห็นว่าเราก็จะรีบเคลียร์ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผมก็กลับเงาเหมือนเดิมนะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเพื่อนเราพยายามมา gank ล่างและเอลสูโผล่ล่างนะเราก็พยายามเลี้ยง stack นะครับผมเพราะว่า skill เรา cooldown 30% แล้วเราสามารถเลี้ยง stack และปาดได้แล้วจังหวะนี้เราก็ปาดนะครับผมแล้วก็รอออกนะครับแล้วจังหวะนี้เรา call รอเพื่อนแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะผมก็เลยเห็นเอลสูแล้วก็ตอดแล้วก็ออกนะครับแล้วก็จังหวะนี้ roam เขาเสีย ulti นะครับผมก็เลยเก็บ stack ไปแล้วแล้วจังหวะนี้ป่าเราเล่นนะแล้วก็ดู map ดีๆนะครับแล้วช็อตนี้เราก็เข้าไปปาดได้มา1 kill นั่นเองนะครับพอเราได้มา1 kill แล้วจะเห็นว่า wave บนเนี่ยเข้านะครับผมแต่ผมยังอยากเล่นอยู่นะเพราะว่าป่าเรายังเล่นอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยป่าเรากำลังโดนไล่นะครับผมเราก็เลยรีบมารับเพื่อนนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่ากิลเดอร์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแต่เลนบนเนี่ยมี Florentino กันอยู่นะครับแล้วเราดูตรง minimap แล้วว่าไวโอเนี่ยพยายามกันอยู่นะเราก็รีบไปช่วยนะครับแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนเข้ามาลำในป้อมนะเราก็เลยต้องรีบไปกันนะครับแบบด่วนๆนะแล้วก็ flick ไปโดนดอกนะครับผมเราก็เลยต้องกลับเงาตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วนะแต่เราเรียกเข้ามารับเลนแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปรีเลือดนะการรีเลือดก็คือเราทิ้งร่างเงาไว้ไกลๆแล้วก็เลี้ยง stack หนึ่งไว้นะครับผมแล้วก็รีเลือดในป้อมปกติเลยนะระหว่างที่เรารีเลือดเราก็ดูร่างเงาเราด้วยนะว่ามีคนมาดักไหมนะครับถ้าไม่มีใครมาดักเราก็กลับได้แต่ถ้ามีคนมาดักเนี่ย ก็ไม่ควรกลับครับ และจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยพยายามจะดักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง skill 1เช็คนะ ตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยไม่มีป้อม 2 แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ควรรู้แล้วว่าเราไม่ควรปล่อยป้อมบนนานนะครับเห็นไหมจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามจะไล่ผมนะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเอาสุดนะครับ แล้วคีล่ามานะ skill 1ผม cooldown ยังไม่เสร็จนะครับช็อตนี้เราก็แตกไปนะ แต่เราก็เคลียร์ creep บนไปได้แล้วนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อกี้Florentino flick ดอกนะครับเราก็ต้องบอกข้อมูลเพื่อนนะว่าฟอร์เรนเนี่ยมี flick 9 นาที 30 วินะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนเราเล่นง่ายนั่นเองนะ ระหว่างที่เราตายเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเลนบ้างนะครับ ตอนนี้เลนบนเนี่ยไม่มีป้อม 2 แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยป้อมให้ creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดันสูงๆไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราปล่อย creep อย่างนั้นโอกาสที่แหลกเราจะแตกเนี่ยมีสูงมากนะครับ การแก้ก็คือเราต้องดัน creep สูงๆนะครับผมแล้วก็ค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะ คือถามว่าสูงแค่ไหน สูงจนมั่นใจว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่มาเอา barrack เราได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะพยายามทำบนนะครับให้สูงๆนะ จะเห็นว่าผมจะไม่ค่อยไปเข้ากลางหรือว่าไปล่างสักเท่าไหร่แล้วจังหวะนี้ฟอร์เรน ulti มานะครับเหมือนจะอยากเล่นกับเรานะเขาพยายามจะมาล้วงเรานะครับผมแล้วก็จังหวะนี้จะเห็นว่ากิลเดอร์เนี่ย ulti อยู่แล้วก็เราเรียกเปิด ulti ลำนะครับเราก็เลย skill 1กับร่างเงานะครับผมแล้วก็ skill 1ต่อแล้วก็ฟอร์เรนปาดอกเราก็เรียบร้อยนะครับผมเราก็แตกไปนะช็อตนี้แล้วก็แลกกับกิลเดอร์นะครับผมแล้วก็จังหวะนี้เพื่อนเราพยายามจะเอา Florentino อยู่นะแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าเพื่อนเรา skill นะครับผมแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราก็ได้ kill Florentino ไปนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะ2แล้วก็แลกกับผมตัวหนึ่งนะครับผมช็อตนี้ถือว่าเราคุ้มเลยนะระหว่างที่เราตายเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เพื่อนเราโดนไล่อยู่เลนล่างนะครับผมแล้วก็เรารู้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ล่างเยอะนะครับถ้าเราดูจาก minimap เมื่อกี้จะเห็นว่าเอลซูเนี่ยกำลังซูมอยู่นะแล้วเราก็เก็บ stack ลมไปนะครับตอนนี้เรารู้ว่าเขาเอา Dark Slayer อยู่นะเราก็เลยเข้าไป skill 1แล้วก็ตอดแล้วก็ออกนะครับพอเราไปตอดแล้วก็ออกมาเสร็จแล้วนะฝั่งตรงข้ามก็จะได้ Dark Slayer นะครับจะเห็นว่าเลนขวาเนี่ยเพื่อนเหมือนจะพยายาม fight นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรีบตัด wave กลางไปก่อนนะครับสาเหตุที่เรารีบตัด wave กลางไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เคลียร์ wave ง่ายนะถ้า wave creep มาเลนเดียวนะครับผมถ้า wave creep มา 2-3 เลนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเคลียร์ยากนะเราก็ต้องรีบตัดไปก่อนนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเคลียร์ creep บนนะครับแล้วเอานกอยู่เราก็เลยไปปาดลาดนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้คีร่าพยายามดักผมนะผมก็เลยต้อง skill ออกมานะครับตอนนี้ผมก็จะเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเราก็จะเลี้ยง stack 1แล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดนะครับผมจะเห็นว่าคีร่าอยู่ตรง buff ฟ้าเราก็เลยกลับร่างเงาได้นะระหว่างนี้เราก็ดู minimap ไปเรื่อยๆนะครับผมเราควรดู minimap ตลอดนะไม่ว่าจะ rank ไหนก็ควรดู minimap นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปล่อย Dark Slayer กลางนะแต่เลนบนเนี่ยมี creep เข้าเราก็ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนนะครับพยายามเคลียร์ creep ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี creep เล่นน้อยที่สุดนะครับเราจะได้เลือกกันถูกนะว่าจะต้องกันเลนไหนนะครับถ้าเรา ไม่เคลียร์ creep สักเลนแล้วเรากัน Dark อย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เรากันยากนะครับพอเราเคลียร์ creep เลนบนเสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายหมดนะผมก็เลยต้องทิ้งร่างเงาไว้แล้วก็ พยายามไปเคลียร์ creep บนสูงๆนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับพยายามเคลียร์ creep สูงแต่ต้องไม่ตายนะครับถ้าเราตายเนี่ยเกมก็จะตามนะแล้วพอฟอร์เรนโผล่บนนะครับเราก็จะรีบเก็บ stack มาปาด creep กลางต่อนะครับระหว่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเข้ามาพลาดนะครับผมพอฝั่งตรงข้ามเข้ามาจังหวะพลาดนะครับเราก็หาจังหวะดีๆนะครับฟอร์เรนอยู่บนแล้วก็ล้วง mage ไปก่อนนะครับพยายามโฟกัส mage แล้วช็อตนี้เราก็ได้ assist ไปนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไป3ตัวแล้วนะแต่เลนบนเนี่ย creep เข้านะครับเราก็ต้องรีบมารับ wave บนก่อนนะเพราะว่าเป็นมันม่วงนะครับเรากลัวป้อมแตกแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนเหมือนจะแบบรอจังหวะเล่นนะครับพอเราเห็นแล้วว่าฟอร์เรนรอจังหวะเล่นแล้วก็ skill แล้วก็ออก skill แล้วก็ออกนะครับนะเห็นไหมผมก็จะ skill แล้วก็ออกพอเรามีลอเรียวเราก็มั่นใจแล้วเราก็ skill ปาดแล้วก็ skill 2แล้วก็ ตีออกตีออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วนะพอเราไม่มีเลือดนะครับผมเราก็แค่มาเคลียร์ creep เลนนะเห็นไหมผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเราไม่มีเลือดแล้วเราก็จะแบบพยายามดัน creep สูงๆจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายเยอะนะครับผมก็เลยกล้าที่จะดันสูงนะแต่เราก็จะทิ้งร่างเงาไว้ไกลๆนะครับผมนะเคลียร์ creep แล้วก็ออกเคลียร์ creep แล้วก็ออกนะครับผมพอไม่มีเลือดแล้วก็รีนั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าเราดูเวลาก็จะเป็นประมาณ 11 นาทีเข้าช่วงนาทีที่ 12 นะครับตอนนี้เกมเราก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับผมจากเกมตามนะตอนนี้เกมแล้วก็เริ่มจะเท่ากันละนะตอนนี้ก็อยู่ที่การชิงจังหวะการเล่นหรือว่าอาจจังหวะพลาดของแต่ละคนนะครับถ้าจังหวะไหนใครพลาดเยอะกว่าก็มีโอกาสแพ้ไปนะครับถ้าเรามาดูจาก minimap ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในบ้านเยอะนะครับแล้วก็ทีมเราเนี่ยสามารถคุมเลนกลางได้แล้วจากที่เราโดนคุมนะครับผมตอนนี้แล้วก็พยายามเคลียร์ creep สูงแล้วก็ เคลียร์แท็บหรือว่าจะเป็นการดัน wave หรือว่าเอา object ต่างๆนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ทีมด้วยแล้วก็ถ้าเราจะเล่นจังหวะไหนเนี่ยเราก็ควรดูทีมด้วยนะครับผมว่าทีมเราพร้อมเล่นไหมถ้าทีมเราไม่พร้อมหรือว่าเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะบอกทีมนะครับตอนนี้จะเป็นการดัน wave แล้วก็พยายามเอา object นะครับสังเกตดูว่าผมจะพยายามเคลียร์ creep สูงนะพอเราเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเราก็จะเอา object นะครับพอเราเอา object เนี่ยโอกาสที่เราจะดันป้อมมันก็ง่ายนั่นเองนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยหายนะเพื่อนแต่เพื่อนเราเห็นฟอร์แล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยอยู่เลนล่างนะครับตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเอลซูเนี่ยโผล่ map ผมก็จะไปป่วนเอลซูก่อนนะเพื่อไม่ให้เอลซูเนี่ยไปเติมฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ช็อตนี้ผมก็จะมาเคลียร์ creep กลางก่อนเพื่อที่ถ้าเรา fight แพ้เนี่ยเราก็จะไม่โดนจบป้อมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรา fight ชนะเนี่ยเราก็มีโอกาสชนะหรือว่าจบป้อมได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เพื่อนเราเล่นกันหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้าม skill ไปแล้วเราก็เลย flick เพื่อที่จะเล่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงนะผมก็เลยต้องกลับเงาไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มี skill แล้วแล้วก็ไม่มี flick ด้วยแล้วจังหวะนี้เอลสูเนี่ยเขาดักเงาผมนะแล้วก็ซูมโดนผม2นัดเลยแล้วผมไม่มีเลือดนะครับจังหวะนี้เพื่อนเราคลอบวกนะผมก็เลยพยายามแบบเก็บ stack ไว้เพื่อที่จะปาดแล้วก็ออกปาดแล้วก็ออกนะครับเพราะว่าผมไม่มีเลือดไม่มี skill นะครับแล้วก็ทำได้แค่เพียง ปาดแล้วก็ออกนะแล้วก็ดูจังหวะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเข้าพลาดไหมนะจริงๆช็อตเมื่อกี้ถ้าเราย้อนไปดูนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นผมตรง minimap นะตอนผมเข้าข้างหลังนะครับเพราะว่าผมไปเหยียบแถบเอลสูนะผมมองว่าถ้าช็อตนั้นไม่มีแถบเอลสูเนี่ยผมน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับ fight เมื่อกี้เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเลนบนเพื่อนเราปล่อย Dark ไปแล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาดัน wave ล่างก่อนนะครับแต่ก็สำคัญเลยนะครับผม Dark Slayer เนี่ยอยู่เลนล่างนะเราก็ต้องไปทำบนนะครับเราอย่าลืมตรงจุดนี้ไปนะตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยพยายามโซนกลางไว้นะครับผมแล้วก็ผมก็เก็บ stack แล้วก็ปาด creep ออกมาก่อนนะครับแต่เรารู้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เลนบนนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอียงบนไปเยอะนะครับเห็นไหมจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เลนบนเยอะนะครับแล้วเราก็เก็บ stack ไปแล้วเราก็แค่หาจังหวะเล่นนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปตอดแล้วก็ออกตอดแล้วก็ออกนะครับผมสาเหตุที่เขาเอียงไปบนนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเวลาตอนนี้ก็จะเป็นนาทีที่14 กว่าแล้วนะ Dark Slayer เนี่ยจะเกิดประมาณ 40 วินะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโซนบนแล้วก็พยายามดัน wave บนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย wave creep เราตกนะครับเราก็ต้องมาดัน wave ก่อนนะก่อนที่เราจะไปเอา Dark เนี่ยเราต้องดัน wave นะครับไม่อย่างนั้นเราจะเสียแหลกหรือว่าจะโดนฝั่งตรงข้ามกดดันนะครับแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนเขาก็พยายามดันบนนะผมก็เลยต้องแบบปาดแล้วก็ออกปาดแล้วก็ออกนะครับเราไม่กล้าปาดนานเท่าไหร่เพราะว่าตรง buff ฟ้าเนี่ยไม่มีใครโซนให้เรานะเรามองไม่เห็น map นะครับเราก็เลยเข้าสุดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้โบเคนแล้วผมก็จะออกของเป็นตายเกิดก่อนนะครับตอนนี้ wave บนเราจะเห็นนะครับผมว่า creep เนี่ยไปครึ่ง map ละเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครที่สามารถทำได้เนี่ยก็ควรอีก wave หนึ่งจะดีมากนะแต่ผมมองว่า Dark Slayer เนี่ยเหลือแค่3วินะครับผมกลัวฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะแล้วก็กลัวมาไม่ทันนะครับเราก็เลยต้องเก็บ stack แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนก่อนนะจังหวะนี้เราก็พยายามเก็บ stack นะครับผมแล้วก็ปาดออกปาดออกแล้วจังหวะนี้เหมือนว่า carry เขาแหลมหรือว่าเดินพลาดนะครับทำให้เราเกิดไฟนะและจังหวะนี้จะเห็นว่าเอลสู flick ไปแล้วผมก็เลยพยายามไปตัดกิลเดอร์ก่อนแล้วก็ skill 2ออกนะครับผมแล้วผมก็จะเข้าเล่นต่อนะแต่กิลเดอร์เนี่ย flicker ulti นะครับทำให้เราโดนเหยียบแล้วช็อตนี้คีล่ามาพอดีแล้วก็เก็บ stack แล้วก็ปาดนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ mage ตัวเดียวนะแต่เลือดเราไม่มีนะครับผมเราจะเข้าสุดไม่ได้แต่เรามี flicker และลัมเบอร์ ulti ยกนะครับผมและผมก็เก็บ stack แล้วก็ flicker ปาดช็อตนี้ก็ได้ mage ไปนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไป5ตัวเลยนะครับผมแล้ว creep เราก็มาพอดีนะตอนนี้เราก็แค่รอ creep เข้าไปแล้วก็จบป้อมนะครับผมก็ GG ไปนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะกดให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ไปนะครับผม ตอนนี้ก็แค่จบป้อมนะครับก็อย่างนี้เลยนะก็ rank สูงๆเนี่ยคือถ้าใครพลาดช็อตหนึ่งนะครับผมโอกาสที่จะแพ้เนี่ยเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากเกมนำถ้าพลาดช็อตเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นเกมตามได้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแนวทางการเล่น Murad ชนกับ Florentino นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็หลักๆเลยก็คือตอดแล้วก็ออกตอดแล้วก็ออกนะครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ